สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาแกะพัสดุของ NCT Dream เหมือนเดิมเลย เป็น photocard ทั้งที่เราไปดีลมาแล้วก็ซื้อแบบพร้อมส่งมานะคะ ชิ้นนี้เป็นการ์ดของเจโน่นะคะ ชอบความที่ทางร้านมีการใส่เคสการ์ด เรียกอย่างนี้หรือเปล่า นั่นแหละใส่มาให้ แบบดูมีการทำปกป้องการ์ดขึ้นไปอีกหนึ่งขั้น ใบแรกเป็นการ์ด Ace Kick ของเจโน่นะคะ ก็ใบนี้คือมีแจมินอยู่แล้ว ไปหาซื้อได้แล้วก็เลยอยากเก็บเจโน่คู่กันเพราะว่าเรา ship โนมินนั่นเอง อีกใบหนึ่งนะคะ เป็นการ์ด Empathy World Reality ของเจโน่ ใบนี้คือชอบมากๆ แล้วก็ตามหามานานมาก ในที่สุดก็มีไว้ในครอบครองสักที ชอบมาก ตามหามาตั้งแต่ตอนเก็บการ์ดใหม่ๆ จนแบบในที่สุดก็มีแล้ว เย้เรามาต่อกันที่พัสดุชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่า คืออย่างที่เคยบอกนะคะว่าเราอะตาม NCT มานานมากแล้ว แต่ว่าเราเพิ่งเข้ามาเก็บการ์ดจริงๆก็ประมาณ สอง เดือนที่แล้วได้ แล้วคือก่อนหน้านี้มันมีพัสดุมาส่งหลายชิ้นมากๆ แต่ว่าเราไม่ได้ตั้งใจว่าแบบจะทำแบบจะทำคลิป unbox แบบนี้ ก็เลยไม่ได้ถ่ายเก็บไว้ แต่เหมือนมีอยู่วันหนึ่งเราเคยเข้าไปเห็นแบบคลิป unbox ใน YouTube อะไรแบบนี้ แล้วเราก็รู้สึกว่าเออเขาทำน่ารักมากเลยอะก็เลยเกิดความรู้สึกอยากลองทำบ้าง อันนี้เป็นการ์ดเจมิน Reload ของ With Fans นะคะ เป็นของประเทศจีนเนาะ ก็คือใบนี้เราไปเจอร้านหนึ่งเขาเหมามาแล้ว ใบนี้ราคาอยู่ที่ไม่ถึงสองร้อยบาท เราก็ว่าเออราคาน่ารักดีก็เลยซื้อมา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรามีการ์ดอันนี้ของเจโน่อยู่แล้ว ซึ่งตอนนั้นเราก็ซื้อมาในราคาไม่ถึงสองร้อยเหมือนกัน แต่เราอะซื้อทันแต่เจโน่ซื้อแจมินไม่ทัน เราก็เลยแบบมาเจอร้านนี้ก็รู้สึกเหมือนว่าเป็นโชคของเราที่ได้เก็บเจโน่กับแจมินคู่กันนะคะ แล้วก็ราคาน่ารักมากๆด้วยสำหรับวันนี้ก็มีเด็กๆมาถึงมือเราสามใบด้วยกันนะคะ จริงๆ แล้ววันนี้มีพัสดุมาส่งเราทั้งหมด สาม ชิ้นนะคะ ก็คือมีการ์ด สอง ชิ้น แล้วก็เป็นอัลบั้ม Departure Version มาอีก หนึ่ง กล่อง เดี๋ยวอัลบั้มเนี่ยเราจะทำแยกเป็น unbox คลิปถัดไปนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเอาอัลบั้มมาใส่ในคลิปนี้ด้วยอะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป อันนี้ก็คือ Access Card ของแจมินนะคะ ก็จาก อี พี ที่แล้วเนาะ เราแกะอัลบั้ม Arrival Version แล้วก็ได้ Access Card แจฮยอนสองใบเลย เราก็เลยเอาแจฮยอนไปหาแลกแจมินใน Twitter นั่นเอง อันนี้เขาแบบห่อหนาแน่นดีมากเลยอะทุกคน คือเรานั่งแกะนานมากกว่าเราจะแบบสามารถเอา bubble ออกได้อะ แล้วก็อันนี้เป็นการแลกการ์ดครั้งแรกของเราเลยทุกคน ก็คือด้วยความที่เราเพิ่งตามเก็บการ์ดใหม่ๆเนาะ เราก็จะได้แต่แบบซื้อการ์ดอะไรแบบเนี้ย แต่ยังไม่เคยลองแลกการ์ดหรือว่าขายการ์ดเลย ก็การที่แลกกับคุณคนนี้ก็แบบเป็นประสบการณ์อะไรที่ใหม่มาก แล้วคือเขาก็ใจดีมาก น่ารักมากๆ แบบแนะนำอะไรเงี้ยทุกอย่างเลย คือแบบชื่นชอบแล้วก็ประทับใจมากๆเลย มาถึงกล่องสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน ต้องบอกเลยว่ากล่องนี้เป็นกล่องที่เราแบบรอคอยมานานมาก เพราะเป็นหนึ่งในใบที่เราแบบตั้งใจว่าจะต้องเก็บให้ได้เลย ซึ่งการ์ดใบนี้ก็คือ Hologram Starry Reboom ของแจมินนั่นเองค่ะทุกคน คือแบบสวยมาก การ์ดสวยมาก ใบนี้นะคะเราได้มาจากการที่ไปเสนอราคากับร้านที่เขาไปดีลการ์ดเนาะ ซึ่งราคาที่เราได้มาเนี่ยก็ถือว่าแบบเป็นที่น่าพอใจมากๆ เพราะว่าราคาอยู่ในระดับที่เราเอื้อมถึงเนาะในตอนนั้น แล้วแบบว่าแต่คือน้องก็ไม่ได้กริบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็คือมีตำหนิแต่ว่าเราไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว เพราะว่าโฮโลแกรมอะส่วนใหญ่คือถ้าเกิดไม่เอาไปส่องไฟอย่างเงี้ยก็มองไม่เห็นตำหนิเลย แล้วประกอบกับแบบเราอยากเก็บการ์ดเราก็เลยไม่ได้ซีเรียสเรื่องตำหนิอยู่แล้วนะคะ แต่ก็คือใดๆคือสวยมากทุกคนทั้งการ์ดและคนในการ์ด ก็มีแจมินแล้วเราก็อยากจะมีเจโน่อีกสักใบเนาะ แต่ว่าเจโน่อะความรู้สึกเราคือค่อนข้างหายากแล้วก็ราคาค่อนข้างแพงเนาะ เหมือนคนไม่ค่อยปล่อยกัน หรือแบบบางทีปล่อยอย่างเงี้ยเราก็ซื้อไม่ทันนะทุกคน บางทีเขาปล่อยราคาไม่สูงแต่เราซื้อไม่ทันเองอะไรเงี้ย ก็แบบเจ็บใจอยู่เหมือนกัน แต่ถามว่า อยากได้มากไหมก็ยังไม่ได้มากขนาดนั้นนะคะ ก็คิดว่าเดี๋ยวถ้าถึงเวลาก็คงจะได้มาอยู่ด้วยกันเองเนาะ ส่วนการ์ดแจมินอันนี้ก็คือแบบดีมาก แล้วก็แบบภูมิใจมากที่ได้มา แต่ยังไงเราก็จะเก็บการ์ดเจโน่แน่นอนนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่อยากให้แจมินเนี่ยต้องอยู่ในแฟ้มคนเดียวเนาะ เดี๋ยวแจมินจะเหงา ก็อยากเอออยากให้หาเพื่อนให้อะไรแบบนี้เนาะ สำหรับเราคือเราชอบการ์ดใบนี้มากจริงๆทุกคน คือแบบยกให้เป็นหนึ่งใน my favorite ของเราใน list การ์ดแจมินทั้งหมดที่แบบตามเก็บเลยอะ ค่ะก็หมดแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ช่วงแจมินนี่คือแบบพูดเยอะมาก คือแบบมี story ที่อยากเล่าเยอะมากเลย ก็ยังไงฝากติดตามวิดีโอหน้ากันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะอัลบั้มกัน วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ